สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านไพ่ยิปซีกับหมอฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อคลิปนะคะนะ เขาอยากทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ จริงๆแล้วเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำเนาะมาดูกันนะคะ พร้อมเปิดประตูพลังงานกันหรือยังนะคะ พอนี่คือความลับที่จักรวาลอยากให้คุณรับรู้ผ่านไพ่ยิปซีในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมาเจอคลิปนี้ช่วงไหนนะคะ เมื่อไหร่ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ เป็น timeless นะคะ มาดูกันขอดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณก่อน ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ Lover โอ้ใบเดียวจบแล้ว <laughs> ฮะ Lover จ้า นะ โอ้ย Lover แล้วก็ยังมากับหนึ่งถ้วยอีก คือรักล้นใจเลยนะเนี่ย ฮะ นี่รักมากเลยนะ รักล้นใจเลยนะ นะคะ King of Cup เกินเหตุ ฮะ The World เกินเหตุ นี่คือบุคคลสำคัญ แต่เขาไม่พูดเนาะ เขาไม่ค่อยพูดใช่ไหม นิ่งเงียบ ปากแข็ง ไม่อธิบาย จริงๆแล้วเขามองว่าคุณคือคนรักนะคะ คนที่เป็น The Moon คนที่แม้ในวันที่มืดมิดนะคะ เขารู้สึกว่าแค่มีคนคนนี้อยู่เคียงข้างนะคะ ก็พอแล้วอะเกิน แต่ปากแข็งนะ นิ่งนะ อะ นิ่งเก่งนะ นะคะ คุณจะไม่รู้เลยแหละว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย คุณจะอ่านใจเขายากมากคนคนนี้ แต่รู้ไหมว่าคุณคือคนที่มีความหมายในชีวิตของเขามากนะคะ เขาต้องการคนที่ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากร่วมทางนะคะ นั่นเองเนาะแค่มีคุณน่ะ เขามองว่าแม้ในวันที่มืดมิดน่ะ ก็เหมือนเป็นแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมิดบาโทเหมือนพระจันทร์นะคะ คุณเหมือนพระจันทร์นะ เป็นแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมิดนะคะ คนนี้นะลึกๆเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าและมีอิทธิพลต่อชีวิตเขามากเลยนะ คุณไม่ใช่คนที่ผ่านทาง ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์เล่นๆ แต่เป็นคนที่เขาคิดถึงในบริบทของอนาคต นะคะ อย่างไรก็ตามเขาอยู่ในช่วงที่จิตใจสับสนระวังตัวเองและคิดมาก นะคะ มีทั้งความผูกพัน ความอบอุ่น ความคุ้นเคยจากอดีต แต่ก็มีความกลัวผิดพลาด กลัวตัดสินใจพลาด กลัวความจริงบางอย่างที่ต้องเผชิญ เขาคิดถึงคุณเวลาที่เขาอ่อนแอ แต่เวลาที่ ต้องรับผิดชอบหรือเลือกเนี่ย เขากลับเลือกที่จะถอยนะคะ เหมือนคนที่ ยังมีปัญหาที่เขาต้องจัดการอยู่ นะคะ นั่นเอง แต่คุณเป็นคนที่ทำให้ใจเขาเนี่ยอบอุ่นนะคะ นะ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถามดูเรื่องที่เขาอยากทำมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้นะคะ คนนี้ปากแข็งปากหนักเนาะ คุณอาจจะไม่ได้รู้หรือถ้าคุณถาม เขาก็คงจะพูด ไม่สุดกับคุณหรอกนะคะ ขอดูหน่อยเรื่องที่เขาอยากทำมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ นะคะ 5เหรียญ Queen of Cups โอ้ย อ้อน อยากอ้อน Devil <laughs> แรงอ่ะ นะ Devil มา โอ้ Four of Swords เนี่ยจริงๆเป็นคนที่นิ่งเงียบจริงๆนะคะ นิ่งเงียบจริงๆ อยากแสดงออกมากๆ อยากอันนั้นมากๆเลยนะ อยากมีสัมผัส กับคุณน่ะ ประมาณนั้นแหละ นะคะ ประมาณนั้นเลย นะ เขาเหมือนว่า รู้ไหมว่าเขาเป็นคนที่ หมอฟ้าไม่รู้นะ ว่าเขา เป็นคนขาดความอบอุ่นหรือเปล่า คนนี้เป็นคนที่หมอฟ้าจะมองว่าเขาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น เขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่จริงๆเขาเป็นคนที่เก็บกดมาก นะคะ ประมาณนั้น เขาอยากจุดๆๆๆกับคุณมาก <laughs> จุดๆๆๆ Devil เนี่ยพลังงานดึงดูดสูงมาก รู้ไหมว่าคุณมีเสน่ห์มากนะคะ ใกล้ไม่ได้เลยคนนี้ทำไมใกล้แล้ว spark จังเลยอบอุ่นมาก รู้ไหมว่าเขาเหมือนคนที่ขาดความอบอุ่นแล้วเจออ้อมกอดที่แบบ โอเวอร์แล้วอ้อมกอดนี้ทำไมมันอบอุ่นที่มัน เคยสัมผัสกับใครสักคนหนึ่งที่เวลาคุณกอดใครสักคนหนึ่งกอดแบบธรรมดา แต่เวลาคุณกอดกับใครอีกสักคนหนึ่งมันมีพลังงานไฟวิ่งอะ นั่นแหละเขาเป็นแบบนั้นกับคุณ นะคะ นั่นเอง นะ อยากจุดๆๆๆนะคะ คุณคือความอบอุ่น อยากออดอ้อน คุณเหมือนคนที่ให้เขาได้อะสิ่งที่เขาขาดนะ มันมีในตัวคุณนะคะ มันมีในตัวคุณ แต่เขาอะอาจจะไม่แสดงออกอะไรนะคะ จนหมอฟ้าว่าคนนี้เกือบเสียคุณไปแล้วนะ จริงๆนะ ถ้าเขายังเลือกที่จะนิ่งและไม่ action แบบนี้นะคะ เขารู้แหละว่าเขาจะต้องพลาดและเสียคุณแน่ๆนะคะ นั่นเองนะเขาอยากประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่อยากจบ ไม่อยากเสียคุณไปนะคะ แต่ก็ยังไม่พร้อมจะเร่ง ไม่พร้อมจะพาไปไกลนะคะ แบบเจ็ดแบบชัดเจนเนาะ สิ่งที่เขาอยากทำพยายามรักษาความเชื่อมโยง ค่อยๆดูท่าทีนะ ปรับจังหวะให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยนะคะ เขาอยากให้ทุกอย่างไปได้เองตามจังหวะมากกว่าการเร่ง หรือถูกถามหาคำตอบนะคะเนาะอยากออดอยากอ้อน อยากได้อ้อมกอดอันอบอุ่น อยากได้ความรักจากคุณ โหยหาความรักจากคุณ โหยหาความรักความเมตตา แต่ตัวเขาเนี่ยกลัวมากเนาะเขาหมอฟ้าไม่รู้ว่าเขามีอดีตที่ไม่ดีไหมนะคะ นะมีเป็นคนที่มีอดีตที่ไม่ดีด้วย แล้วก็ไม่อยากให้ผิดพลาดเหมือนในอดีตด้วย เขาก็เลยเหมือนความรู้สึกที่เขามีกับคุณมันเยอะมาก เยอะมากจนเขาต้องถอยห่างนิ่ง เพราะว่ากลัวว่าเขาจะทนไม่ได้หรอ <laughs> อุ๊ย เสียงหัวเราะนะกลัวจะทนไม่ได้หรอจ๊ะ ถึงเวลาบางครั้งเดินเข้ามาเหมือนแบบ โอ๊ย เหมือนจะแบบโหยหาความรักความเมตตาเหลือเกิน แต่พอคุณเดินเข้าหน่อย ไปนั่งซะห่างเชียไปนั่งซะไกลเชียเธอเขาอยากสิงคุณ แต่พอจะโดนสิง เขากลัว ฉันไม่ใช่ผีนะจ๊ะเป็นบ้าเหรอ กลัวอะไร อยากสิงแหละ แต่ว่า <laughs> กลัว <laughs> งง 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 อย่าใส่พระนะทุกคน เขากลัว เขาอยากสิงคุณจ้า นะจ๊ะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้อะแบบชัดๆเลยนะ สิ่งที่เขาอยากทำนะคะ แต่เขาอาจจะนิ่งเงียบเนาะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ <laughs> ภาพก็เนาะนะ Eight of Pentacles ทำไมต้องห้ามตัวเองขนาดนั้นทำไมต้องขนาดนั้นฮะทำไมต้องเป็นแบบนั้น Temperance อ่ะ ความเข้าใจความสงบความมั่นคงทางใจ คนที่อยู่ได้โดยไม่กดดันเขานะคะ ปรับเข้าหากันได้นะคะ ไม่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดอยู่ด้วยและสบายใจ นะคะ นั่นเองเนาะ เขาอยากได้ความรักที่ปลอดภัยอบอุ่น และไม่ทำให้เขารู้สึกผิดหรือด้อยค่า แต่ในขณะเดียวกัน เขายังไม่พร้อมจะให้คำมั่นสัญญาเต็มรูปแบบดู ดูก่อนนะ <laughs> ฉันก็อยากได้เหมือนเธอนั่นแหละจ้ะนะคะ พูดตรงๆคือนะ เขาอยากได้ความรักที่ไม่ต้องเสี่ยงมากเกินไป นะ เอาแบบ คอยกระดึบกระดึบหมอฟ้าว่าคนนี้มีอดีตที่ไม่ดี นะ เจอความเจ็บปวดมานะคะ ในขณะเดียวขณะที่เราอาจต้องการความชัดเจนมากกว่านั้นนะ เราต้องการ นะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วย เหมือนพอเราจะเข้าหาเขาวิ่งหนีนะคะ แต่พอเราจะถอยเขาก็ต้องการเรานะคะ อ้อมกอดของคุณ คำพูดของคุณ ความอ่อนโยน ความใส่ใจของคุณ มันมีความหมายกับเขาทุกเม็ด คุณอาจจะรู้สึกว่าทำดีแล้วเหมือนเขาเฉยชา เหมือนเขาไม่ได้อินหรอ เขาไม่อินกับการที่ฉัน แสดงความรู้สึกกับเขาหรอ อินจ้ะ อินมาก in love lover เลยแหละนะ อินแบบแทบจะแบบ กลืนน้ำลายเอื้อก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  เนาะ นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ มีอะไรที่หลอนเขาเนาะ นะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างสะกิดเขาเตือนเขาตลอด เหมือนคนโยนิโสตัวเองตลอดนะเนาะ จำไม่ได้ได้ไง ไอ้เจ็บครั้งก่อนเนี่ย ยังไม่เข็ดอีกหรอ อะไรแบบเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะ นะ ก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ยถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางไหน ถ้าเขาเป็นแบบเนี้ย เขารู้สึกมากมาย แต่เขาอะ แสดงออกมาแบบ อาจจะบอกว่า สมมุติว่ารู้สึกเยอะมาก รู้สึกเกิน10 แต่แสดงออกมา 4-5 อย่างเงี้ย เนาะ นะ ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนจ๊ะ หนึ่งดาบความชัดเจน นะ อุ๊ย รับแบบที่ เมจิเชียนอะ แบบที่สามารถรับรู้ได้อะนะคะ แบบสร้างความมั่นใจให้อะ Six of Swords โอ้ จะถอยไปไหนคะ Empress ความอ่อนโยนของคุณนะ จะไม่ทำให้เขาวิ่งหนี จริง จริง ความอ่อนโยนของคุณ ความเมตตาจิตของคุณ ความเป็น Empress นะคะ จิตวิญญาณขั้นสูงของคุณเนี่ยนะ โอ้ เมื่อกี้ 12 12 นะคะ จะเป็นอะไรที่ เขามั่นใจที่จะกระดึบกระดึบเข้าหาคุณ โดยที่เขาจะไม่วิ่งหนี คือถ้าก่อนหน้านี้หมอฟ้ามองว่าเขาน่าจะวิ่งหนีบ่อย นะ วิ่งหนีบ่อย มีกำแพง วิ่งหนี วิ่งหนีนะคะ แต่ความอ่อนโยนของคุณเนี่ยจะดึงเขาเก่ง ประมาณนั้นนะ คุณก็ดึงเก่ง ดึงโดยที่ไม่ได้ใช้แรงด้วย คุณดึงด้วยความเมตตาจิตของคุณ นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่มีแรงดึงดูดสูงมาก มีวัฏจักรเก่านะคะ มีเรื่องของอดีตกรรมนั่นแหละนะ มีบทเรียนสำคัญร่วมกัน มีพลังงานของการเริ่มใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการตัดสินใจชี้ชะตา นะคะ ถ้าไม่มีการคุยให้ชัดเนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบ ผูกพันลึก แต่ไปช้า รู้สึกมาก แต่พูดน้อย คิดถึงกัน แต่ต่างคนต่างกลัว อันนี้นะ ถ้าไม่พูดให้ชัดนะคะ ถ้าคุยกันแบบตรงๆไปเลย เอาใส่ตรงๆไปเลย หนึ่งดาบไปเลยเนี่ย เอาตรงไปเลย ให้มันรู้ไปเลย มั่นใจในตัวเองเข้าไปเลย ทลายกำแพงไปเลย อย่าวิ่งอีกนะ มึงวิ่งกูดึงเอา <laughs> ประมาณนั้นนะ จะวิ่งอะไรนักหนาขี้เกียจไล่ตาม เหนื่อย ไม่ใช่หนังอินเดียนะ นะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสยกระดับได้จริง แต่ต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก่อนนะ มันจะต้องมีการตื่นรู้ก่อน นะคะ เขาจะต้องได้ตื่นรู้อะ แต่จริงๆอะ เหมือนเขารู้อยู่แล้วแหละนะ ว่าเราเป็นคนสำคัญ เพราะนั้นการเว้นระยะห่างหรืออะไรของเขานี่นะ หมอฟ้ามองว่า เขาได้ตื่นรู้แล้วแหละ นะคะ อ่ะ เราควรรู้อะไรในความสัมพันธ์นี้ เราควรรู้อะไร Three of Cups Hermit Justice Queen of Wands Two of Wands แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เอาเป็นว่าเขาไม่ใช่คนไม่มีความรู้สึกนะ แต่เป็นคนกลัวการเลือก คุณให้มากกว่าเขาในเชิงอารมณ์ ถ้าคุณยอมลดตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณจะเหนื่อยในระยะยาว ความสัมพันธ์นี้สอนให้คุณรู้คุณค่าตัวเอง และกล้ายืนในจุดที่คุณต้องการจริงๆ จักรวาลไม่ได้บอกให้คุณรีบไป แต่บอกให้คุณ อย่าเดินต่อโดยลืมตัวเอง นะคะ เนาะ มันจะต้องมีความเท่าเทียม นะคะ มันจะต้องมีความเท่าเทียม คุณนะต้องมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนา คุณมีความที่เขาลุ่มหลงอยู่แล้ว นะคะ เพราะนั้นหมอฟ้าเห็นว่าแม้ว่าการเงียบมันคือการหาคำตอบ แต่คำตอบมันยุติธรรมสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ นั่นเองเนาะ คุณคู่ควรที่เขาจะรักษา คู่ควรที่เขาจะทนุถนอม พูดจริงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จะไปต่อหรือพอแค่เนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเขากล้ารับผิดชอบหัวใจคุณ หรือคุณกล้ารับผิดชอบหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ประมาณนั้นเนาะ สุดท้ายแล้วจริงคนที่รักตัวเองอะชัยชนะแน่นอน ชัยชนะใสๆ ใสมากนะคะ จริง มันเป็นพลังงานที่สูง สูงที่สุดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ อู้ to love to love เด้อ นี่ยังไม่พอ The only thing that is real is love ดูเนาะแก่นแท้ของความรักครั้งนี้มีแต่ความจริงใจเด้อค่ะ เนาะนะจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกที่แบบดีต่อกันมากๆ อยากมอบความสุข อยากมอบความรักนะอยากเป็นอะไรแบบนั้นด้วยซ้ำนะคะ นั่นเอง เพราะนั้นหมอฟ้ามองว่าความรักครั้งนี้มันโอเคนะคะ มันโอเคเลยนะคะ นั่นเองเนาะนะพัฒนาและเติบโตไปด้วยกันนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง และทุกคนนะเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเองอยู่แล้ว เลือกเส้นทางชีวิตตัวเองอยู่แล้วนะคะ นั่นเองเนาะมันเป็นไปได้มากกว่านั้นฮันนีมูนพุระมันเป็นไปได้มากกว่านั้นนะคะ มันเป็นไปได้มากกว่านั้นจริงๆนะคะ chemistry ดูก่อนเถอะนะ เพราะฉะนั้นคนเนี้ยไปไหนจากคุณไม่รอดหรอกนะคะ เป็นความรู้สึกที่มีโอกาสไปได้ไกล ไปไกลถึงขั้นแต่งงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยวางแผนที่จะแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ นั่นเองเนาะนะ ไม่ได้อยากจากกันด้วยนะคะ แต่ไม่ยอมพูดความจริงนะ ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน This could be the one โอเคนะ พลังงานเคมียังดึงดูดกันมากๆนะคะ ยังมีความรู้สึกต่อกันมากมายนะคะ เป็นอะไรที่มอบให้ทั้งดวงจิต ไม่ได้อยากจากกัน แต่ไม่รู้ว่าจะใส่หน้ากากทำไม ซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงไว้นะคะ ทั้งที่รู้ว่า this could be the one เนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับฉันละเขาคือคนที่ใช่ แต่มันก็ดีนะ การ separate ครั้งนี้มันก็ดีใช่ไหมจริงๆไม่ได้อยากจากกันนะคะ แต่มันดีตรงที่นะ มันจะได้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ chemistry this could be the one เนาะให้มันรู้ไปซะว่าเขาคือคนที่ใช่อ่ะ มันต้องรู้อ่ะ มันต้องมีการตื่นรู้ไงนะคะนี่ ภายในรับรู้นะคะ มันเป็นเรื่องเนาะ อย่างที่บอกนะ การมาเจอกันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะคะ นั่นแหละการจะไปต่อกันได้เนี่ย มันต้องไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ความสัมพันธ์จะไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะ มันจะต้องเป็นเรา มันถึงจะเดินไปอย่างงดงามนะคะ เนาะ อ่ะ บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะดีหรอ มันจะโอเคหรอ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพภายใน นะ ถ้าเรารักตัวเองเราต้องเชื่อคนข้างในด้วยนะคะ คนข้างใน Higher Self จิตวิญญาณอันสูงส่งของคุณนะ มนุษย์ทุกคนมีจิตหลายระดับ จิตระดับสูงสุดจะพูดอะไรก็ได้ นิพพาน Higher Self พระเจ้า แล้วแต่จะเรียกนะคะ นั่นแหละ ทุกคนมีอยู่ในดวงจิตของทุกคนนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะนั้นถ้าเคาะสนิม ถ้าเคาะ ถ้ากับหมอฟ้าจะพูดยังไงนะอ่ะ clear your energy นะคะ แล้วคุณจะถูกรักถูกปกป้องนะคะ ชีวิตคุณจะเหมือนมีเข็มทิศนำทางชีวิตนะคะ มีสติมีปัญญาในการนำทางชีวิตตัวเองนะคะ นั่นเองเนาะนะอ่ะอยู่กับหมอฟ้านานๆ เราจะค่อยๆซึมซับไปนะให้จิตเราได้ฟังให้จิตเราได้ตื่นนะคะ ให้เราได้เป็น higher self นะคะเนาะโอเคหมอฟ้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ นั่นคือพลังงานส่งมาให้คุณนะคะ สุดท้ายคุณคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เลือกเส้นทางชีวิตตัวเองนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ